สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเสียงนำทาง Soul Voice Podcast ในหัวข้อ นาคาสถิตทำไมพญานาคต้องอยู่ที่บันได เวลาที่คุณเดินทางไปวัดวาอารามที่ไหนสักแห่ง เมื่อจอดรถ ก้าวเท้าลงจากรถ เคยสังเกตไหมครับว่า สิ่งแรก ๆ ที่สายตาเราจะมองเห็น โดดเด่นเป็นสง่าอยู่เบื้องหน้า นอกเหนือจากความวิจิตรของโบสถ์วิหารหรือเจดีย์ก็คือบันไดทางขึ้น และที่ราวบันไดนั่นเอง ก็มักจะมีประติมากรรม รูปพญานาค ทอดตัวยาว ขนานไปกับขั้นบันไดเสมอ เรามองเห็นจนชินตา เราเดินผ่านจนคุ้นเคย เรายกมือไหว้ด้วยความเคารพ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมต้องเป็นพญานาค และทำไมท่านถึงต้องมาสถิตอยู่ตรงบันไดทางขึ้น สู่อาคารอันศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความสวยงามทางศิลปะ ไม่ใช่แค่การตกแต่งเพื่อความน่าเกรงขาม แต่มันคือปริศนาธรรม คือสัญลักษณ์อันลึกซึ้งที่บรรพบุรุษของเราได้ซ่อนความเชื่อและปรัชญาเอาไว้ในทุกๆอณูของลวดลาย วันนี้เราจะมาค่อยๆคลี่คลายความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง นาคาสถิตณบันไดแห่งศรัทธานี้ไปพร้อมๆกันครับ ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจคำว่า นาคาสถิตให้ลึกซึ้งกันก่อนครับคำนี้เป็นการรวมกันของสองคำที่มีความหมายยิ่งใหญ่คำแรกคือนาคา หรือ นาค รากศัพท์ของคำนี้มาจากภาษาบาลีและสันสกฤตครับ ซึ่งเป็นความเชื่อดั้งเดิมในชมพูทวีป ก่อนที่พุทธศาสนาจะเผยแผ่เสียอีก นาคในคติเดิมคืองูใหญ่กึ่งเทพเจ้า เป็นผู้มีฤทธิเดช เป็นเจ้าแห่งผืนน้ำและโลกบาดาล เป็นผู้พิทักษ์คุมทรัพย์อันมีค่า ทั้งทรัพย์ในดิน สินในน้ำ ไปจนถึงอัญมณีล้ำค่าต่างๆ ด้วยเหตุนี้เอง นาคจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ บารมี ความมั่งคั่ง และที่สำคัญที่สุดคือความอุดมสมบูรณ์ เพราะน้ำคือชีวิตนั่นเองครับ ส่วนอีกคำคือสถิต คำนี้มีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่คำว่าอยู่ หรืออาศัยทั่วไปนะครับ คำว่าสถิตมักจะใช้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบุคคลที่ควรค่าแก่การเคารพ เป็นการดำรงอยู่อย่างมั่นคง สงบนิ่ง และเปี่ยมด้วยพลัง เป็นการประทับอยู่เพื่อดูแลรักษาณสถานที่แห่งนั้น ดังนั้นเมื่อนำสองคำนี้มารวมกันเป็นนาคาสถิต ความหมายจึงไม่ได้แปลเพียงแค่พญานาคอยู่ที่นี่ แต่หมายถึงการประทับอยู่ของมหาเทพนาคาผู้ยิ่งใหญ่ เป็นการสถิตอยู่อย่างมีนัยยะสำคัญ เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ ปกป้องคุ้มครองสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ และประทานพรแห่งความอุดมสมบูรณ์ให้กับผู้ที่มาเยือน มันคือการดำรงอยู่ที่เป็นศูนย์รวมแห่งพลังและศรัทธาณศาสนสถานแห่งนั้นครับ
พญานาค ในความเชื่อของอุษาคเนย์หรือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น เป็นเจ้าแห่งน้ำ เป็นผู้ครองนครบาดาล มีฤทธิเดชสามารถแปลงกายได้ และมีบทบาทสำคัญทั้งในศาสนาพราหมณ์ ฮินดู และพุทธศาสนา ท่านจึงไม่ใช่แค่สัตว์ในเทพนิยาย แต่เป็นตัวแทนของพลังธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ที่มนุษย์ให้ความเคารพยำเกรง แล้วเรื่องราวความเป็นมาของพญานาคเข้ามาเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา จนกลายมาเป็นผู้พิทักษ์ศาสนสถานได้อย่างไร เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปดูตำนานสำคัญที่เป็นที่ยอมรับและอ้างอิงได้จริงครับ
เพื่อที่จะทำความเข้าใจถึงจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดที่ยกสถานะของพญานาคให้กลายมาเป็นผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนา เราต้องย้อนเวลากลับไปสู่ช่วงเวลาหลังการตรัสรู้ของพระพุทธองค์ครับ ซึ่งเรื่องราวนี้ก็ได้ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ลองมาฟังเรื่องตำนานพญามุจลินนาคราช จุดกำเนิดแห่งศรัทธาและการพิทักษ์ไปพร้อมๆกันนะครับ ในสัปดาห์ที่ 6 หลังจากที่ทรงตรัสรู้ พระบรมศาสดาผู้มีพระฉวีวรรณผ่องใส ทรงเยื้องย่างอย่างสงบ ออกจากร่มเงาของต้นไทรที่เคยประทับในสัปดาห์ก่อนหน้า พระองค์เสด็จดำเนินไปไม่ไกลนัก จนกระทั่งมาถึงริมสระน้ำใหญ่แห่งหนึ่ง ที่ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่ นามว่ามุจลิน หรือที่บ้านเราเรียกว่า ต้นจิก แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาอย่างน่ารื่นรม พระองค์จึงทรงเลือกประทับนั่งขัดสมาธิอย่างมั่นคงณใต้ร่มไม้นั้น เพื่อเข้าสู่สมาบัติชั้นสูง เสวยวิมุตติสุขอันเกิดจากการหลุดพ้นโดยสิ้นเชิงต่อไป
และในขณะที่พระองค์ทรงดำดิ่งอยู่ในสมาธิอันลึกซึ้งนั้นเอง สรรพสิ่งรอบข้างพลันเงียบสงบ แต่แล้วบรรยากาศก็เริ่มแปรปรวนครับ อากาศที่เคยอบอุ่นกลับเย็นเยียบลง แสงสว่างค่อยๆเลือนหายไป เมื่อมหาเมฆทะมึนที่ผิดฤดูกาลเคลื่อนตัวเข้ามาบดบังดวงอาทิตย์จนมืดมิด ลมเริ่มกระโชกแรงขึ้น แรงขึ้น จนยอดไม้ลู่เอนตามกันเป็นคลื่น และแล้วสายฝนก็เริ่มโปรยปรายลงมา จากเม็ดเล็กๆ กลายเป็นสายฝนที่เทกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา เสียงฟ้าร้องคำรามก้องไปทั่วป่า พายุฝนฟ้าคะนองนั้น โหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งต่อเนื่อง เปลี่ยนพื้นที่โดยรอบให้กลายเป็นทะเลน้ำและสายลมที่หนาวเหน็บ
ณเบื้องลึกแห่งสระน้ำใหญ่ ใกล้กับต้นมุจลินนั่นเอง ที่ประทับของพญานาคราช ผู้ทรงฤทธานุภาพ นามว่าพญามุจลิน สัมผัสได้ถึงความปั่นป่วนรุนแรงบนผืนดิน แต่ท่ามกลางเสียงอื้ออึงของพายุนั้น ท่านกลับสัมผัสได้ถึงกระแสแห่งความสงบนิ่งอันบริสุทธิ์ที่แผ่ออกมาจากใต้ต้นมุจลิน เมื่อเล็งทิพยเนตรดู ก็เห็นพระบรมศาสดายังคงประทับนิ่งอยู่ในสมาธิ ไม่หวั่นไหวต่อมหันตภัยนั้น ด้วยจิตที่เปี่ยมล้นด้วยศรัทธา และความปรารถนาที่จะถวายการอารักขา ท่านจึงได้เคลื่อนกายออกจากนาคพิภพของตน
ผืนน้ำในสระพลันแยกออกจากกัน ร่างอันใหญ่โตมโหฬารของท่านปรากฏขึ้นอย่างเงียบงัน เกล็ดเงาวับสะท้อนกับแสงฟ้าแลบเป็นประกายวูบวาบ ท่านเลื้อยตรงมายังใต้ต้นมุจลิน จากนั้นจึงบรรจงขดกายอันทรงพลังของตนอย่างนุ่มนวล ล้อมรอบพระวรกายของพระพุทธเจ้าไว้ถึง7 ชั้น สร้างเป็นปราการธรรมชาติที่แข็งแกร่ง ปกป้องพระองค์จากกระแสลมที่เกรี้ยวกราดและไอเย็นที่กัดกินสรรพสิ่ง จากนั้นจึงได้แผ่พังพานอันใหญ่โตของตน บังไว้เหนือพระเศียร ประดุจฉัตรแก้วขนาดมหึมา คอยกำบังม่านฝน ไม่ให้ละอองน้ำแม้เพียงหยดเดียว ตกลงมาต้องพระวรกายของพระพุทธองค์ได้เลย ตลอดทั้ง7 วัน 7 คืน ภายนอกคือพายุที่บ้าคลั่ง แต่ภายในวงขนดนาคราชนั้น กลับมีเพียงความสงบ อบอุ่น และปลอดภัย เมื่อครบกำหนด7 ทิวา พายุก็สงบลง ท้องฟ้ากลับมาสว่างสดใสอีกครั้ง พญามุจลินนาคราช จึงค่อยๆคลายขนดออกจากพระวรกาย แล้วจำแลงกายจากร่างพญานาค มาเป็นมานพหนุ่มน้อยรูปงาม ยืนประนมมือ ถวายอภิวาทอยู่เบื้องพระพักตร์ของพระพุทธองค์ การกระทำอันยิ่งใหญ่ที่เกิดจากศรัทธาอันบริสุทธิ์ในครั้งนี้เองครับ ที่ได้กลายเป็นภาพจำอันศักดิ์สิทธิ์ และเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด ที่ยกสถานะของพญานาค จากเทพเจ้าแห่งสายน้ำตามความเชื่อดั้งเดิม ให้กลายเป็นพุทธศาสนูปถัมภกหรือผู้พิทักษ์พระพุทธเจ้าและพระธรรมคำสอนอย่างเป็นทางการ และกลายเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างประติมากรรมนาค เพื่อเป็นผู้ดูแลรักษาวัดวาอาราม สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน
นอกจากตำนานแห่งการปกป้องแล้ว ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งที่เชื่อมโยงพญานาคเข้ากับวิถีแห่งพุทธศาสนาอย่างแนบแน่น นั่นคือตำนานกำเนิดประเพณีบวชนาค เรื่องนี้ปรากฏในพระวินัยปิฎกเช่นกันครับ เป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาอันแรงกล้า จนนำมาสู่ประเพณีปฏิบัติที่สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
เรื่องมีอยู่ว่า มีพญานาคตนหนึ่ง เกิดความเบื่อหน่ายในกำเนิดเดรัจฉานของตน และปรารถนาอย่างยิ่งที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ เพื่อได้มีโอกาสบวชเรียนในพระธรรมวินัยของพระพุทธองค์
ด้วยความเลื่อมใสอย่างสุดหัวใจ ท่านจึงได้ใช้ฤทธิ์ของตนจำแลงกายเป็นมานพหนุ่ม แล้วเดินทางไปยังวัดเพื่อขอบวชกับเหล่าพระภิกษุ เมื่อเหล่าภิกษุเห็นมานพหนุ่มผู้มีกิริยาเรียบร้อยและมีความตั้งใจจริง จึงได้ทำพิธีอุปสมบทให้ ท่านได้ปฏิบัติตนเป็นพระภิกษุอย่างเคร่งครัด อยู่ร่วมกับพระภิกษุรูปอื่นๆ อย่างสงบสุข แต่แล้วคืนหนึ่ง ขณะที่ท่านจำวัดอยู่ในกุฏิและเผลอหลับอย่างสนิท ด้วยความที่จิตขาดการควบคุม ร่างกายของท่านจึงได้กลับคืนสู่สภาพเดิม กลายเป็นพญานาคตัวใหญ่นอนขดอยู่เต็มกุฏิ ในขณะนั้นเองมีพระภิกษุรูปหนึ่งเดินผ่านมา และได้เปิดประตูเข้าไปดูด้วยความสงสัย เมื่อเห็นพญานาคตัวใหญ่อยู่ในกุฏิก็ตกใจสุดขีดแล้วร้องตะโกนขึ้นมาเสียงดัง บรรดาพระภิกษุรูปอื่นๆจึงวิ่งมาดูพร้อมกัน เมื่อพญานาคตนนั้นตื่นขึ้นเพราะเสียงเอะอะก็ตกใจและคืนร่างเป็นพระภิกษุตามเดิม เมื่อความทราบถึงพระพุทธเจ้า พระองค์จึงทรงมีรับสั่งให้เรียกประชุมสงฆ์และได้ตรัสกับภิกษุนาคตนนั้นว่า ดูก่อนนาค พวกเธอเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่สามารถเจริญในพระธรรมวินัยนี้ได้ หมายความว่าในอัตภาพของสัตว์เดรัจฉานนั้น ไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ แม้จะบวชก็ตาม เมื่อได้ฟังพุทธดำรัส พญานาคตนนั้นก็เสียใจเป็นอย่างยิ่ง ร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความผิดหวัง แต่ก็ยอมรับในกฎแห่งกรรมและพระดำรัสของพระพุทธองค์ ก่อนจะกราบทูลลาเพื่อกลับไปยังภพบาดาลของตน ท่านได้ทูลขอสิ่งหนึ่งไว้เป็นอนุสรณ์แห่งความศรัทธาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในเมื่อข้าพระองค์ไม่มีวาสนาได้เจริญในพระธรรมวินัยนี้ ก็ขอฝากชื่อของข้าพระองค์ไว้เถิด ขอพระองค์ได้โปรดบัญญัติให้เรียกผู้ที่กำลังจะเข้ามาขอบวชว่า นาค เพื่อเป็นที่ระลึกถึงความตั้งใจจริงของข้าพระองค์ด้วยเถิด ด้วยความเมตตา พระพุทธองค์จึงทรงอนุญาตตามที่ขอ และนี่เองครับ คือที่มาของประเพณี การบวชนาค หรือการเรียกกุลบุตรผู้ที่เข้าพิธีอุปสมบทว่านาค สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวนี้จึงตอกย้ำว่า พญานาคไม่ได้เป็นเพียงผู้ปกป้องศาสนาจากภายนอก แต่จิตวิญญาณแห่งความศรัทธาของท่าน ยังคงผูกพันอยู่กับเนื้อในของพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์อย่างลึกซึ้ง
จากเรื่องราวทั้งสองที่เราได้ฟังกันไป จะเห็นได้ว่าพญานาคได้เข้ามามีบทบาทในพุทธศาสนาในสองมิติที่สำคัญยิ่งนะครับ มิติแรกคือการเป็นมหาอุปถัมภกผู้ยิ่งใหญ่ ดังเช่นพญามุจลินนาคราช ผู้ถวายการอารักขาพระบรมศาสดา และอีกมิติหนึ่งคือการเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาอันแรงกล้า แม้จะอยู่ในภพภูมิที่ไม่อาจบรรลุธรรมได้ แต่ก็ยังปรารถนาที่จะอยู่ในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา ดังเช่น นาคผู้ศรัทธาที่กลายมาเป็นที่มาของประเพณีการบวชนาคนั่นเอง
และเรื่องราวทั้งหมดนี้เองครับ ที่นำเรากลับมาสู่คำถามสำคัญที่ได้ตั้งไว้ในตอนต้นว่า เมื่อพญานาคคือผู้พิทักษ์อันทรงฤทธิ์และเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาอันยิ่งใหญ่ แล้วทำไมท่านจึงต้องมาสถิตอยู่ณบันได ซึ่งเป็นเพียงทางผ่านขึ้นสู่ศาสนสถาน คำตอบของปริศนานี้ซ่อนอยู่ในความหมายเชิงสัญลักษณ์อันลึกซึ้งหลายมิติครับ
มิติแรก เป็นทวารบาลผู้พิทักษ์ประตูสู่แดนพุทธ ในมิตินี้ พญานาคทำหน้าที่เป็นดั่งทวารบาล หรือผู้เฝ้าประตูศักดิ์สิทธิ์ครับ ตามคติไตรภูมิทางพระพุทธศาสนา พื้นที่ของวัด โดยเฉพาะเขตพุทธาวาสนั้น ถูกจำลองขึ้นให้เป็นดั่งศูนย์กลางของจักรวาล หรือเขาพระสุเมรุ อันเป็นที่ประทับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วนพื้นที่นอกกำแพงแก้ว ก็คือโลกมนุษย์ที่ยังเต็มไปด้วยกิเลส บันไดจึงไม่ใช่แค่ทางขึ้นลง แต่เป็นเส้นแบ่งเขตแดน ระหว่างความวุ่นวายทางโลกกับความสงบทางธรรม การนำพญานาคผู้มีฤทธิเดชและสามารถเดินทางไปทั้งสามภพภูมิ มาไว้ที่บันได จึงเป็นการตั้งผู้พิทักษ์ที่ทรงพลังที่สุดไว้ณประตูทางเข้านี้เองครับ ท่านทำหน้าที่คัดกรองและป้องกันสิ่งชั่วร้าย อัปมงคลต่างๆ ไม่ให้ล่วงล้ำเข้าไปในเขตพุทธาวาสอันบริสุทธิ์ ขณะเดียวกันก็คอยปกป้องคุ้มครอง ผู้มีศรัทธาที่กำลังจะก้าวข้ามจากโลกแห่งความวุ่นวาย เข้าไปสู่ความสงบแห่งธรรมนั่นเองครับ
มิติที่สองสะพานนาคา ผู้นำทางสู่สวงสวรรค์ ในอีกมิติหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากการเป็นผู้เฝ้าประตู พญานาคที่ราวบันได คือ ผู้นำทางสู่ดินแดนอันสูงส่งครับ ลองจินตนาการถึงลำตัวของท่าน ที่ทอดยาวจากพื้นดินเบื้องล่าง ขึ้นไปสู่ตัววิหารเบื้องบน ภาพนี้เปรียบได้กับสะพานสายรุ้งที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสวงสวรรค์ การที่เราเดินขึ้นบันไดนาค จึงไม่ใช่แค่การเดินขึ้นที่สูง แต่เปรียบเสมือนการเดินทางบนเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ โดยมีพญานาคเป็นทั้งยานพาหนะและผู้นำทาง ท่านจะคอยประคับประคองและนำพาจิตวิญญาณของเราให้ยกระดับสูงขึ้นในทุกย่างก้าว เพื่อเตรียมความพร้อมของจิตใจให้ละจากเรื่องทางโลก ก่อนที่จะเข้าไปสู่พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เบื้องหน้า เป็นการเดินทางที่ไม่ได้ไปอย่างเดียวดาย แต่มีผู้ยิ่งใหญ่คอยคุ้มครองและนำทางเราไปสู่จุดหมายอันเป็นมงคล ภาพของสะพานรุ้งที่มีพญานาคเป็นผู้นำทางนี้ จึงเป็นดั่งปริศนาธรรมที่ให้กำลังใจเราว่า หากเรายึดมั่นในเส้นทางแห่งความดี เส้นทางชีวิตของเราก็จะงดงามและสว่างไสวดุจสายรุ้ง และจะมีพลังศักดิ์สิทธิ์คอยโอบอุ้มคุ้มครองเราไปสู่จุดหมายปลายทางอันเป็นมงคลเสมอครับ มิติที่3พญานาคคือสัญลักษณ์แห่งน้ำและความอุดมสมบูรณ์ รากฐานที่ลึกที่สุดของความเชื่อเรื่องพญานาค ก็คือการเป็นเทพแห่งน้ำและเป็นผู้ครองนครบาดาล ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำลำธารทั้งปวง ในสังคมเกษตรกรรมอย่างบ้านเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน น้ำคือหัวใจของชีวิต คือปัจจัยสำคัญที่สุดของความอยู่รอดและความเจริญรุ่งเรือง การสร้างพญานาคไว้ที่วัด ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชน จึงเป็นการอธิษฐานขอพรต่ออำนาจเหนือธรรมชาติไปในตัว ขอให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ขอให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์นำมาซึ่งความผาสุกของทุกคน ดังนั้น การเดินผ่านพญานาคที่บันไดทุกครั้ง จึงอาจเปรียบได้ว่า เรากำลังเดินผ่านอุโมงค์แห่งพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ เป็นการรับพรให้ชีวิตมีความร่มเย็นเป็นสุขดั่งสายน้ำ และเป็นการเชื่อมโยงศรัทธาทางศาสนา เข้ากับวิถีชีวิตเป็นอยู่ของผู้คนได้อย่างลงตัว ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณได้ไปเยือนวัดวาอาราม และกำลังจะก้าวเท้าขึ้นบันได ที่มีพญานาคทอดตัวเป็นราวบันไดอยู่ ลองหยุดสักครู่หนึ่งครับ ลองมองไปที่ดวงตาของท่าน สัมผัสถึงพลังอำนาจที่แฝงไว้ด้วยความเมตตา มองลำตัวที่ทอดยาวนั้น ให้เป็นดั่งสะพานที่จะนำพาจิตวิญญาณของคุณข้ามพ้นจากความวุ่นวาย ในขณะที่ก้าวเท้าขึ้นบันไดแต่ละขั้น ให้ตระหนักว่าเรากำลังยกระดับจิตใจของตัวเองให้สูงขึ้น ละทิ้งความขุ่นมัวของโลกภายนอกไว้เบื้องหลัง สูดลมหายใจเข้าไปให้เต็มปอด รับเอาความสงบ ความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนั้น
เพราะนาคาสถิตที่บันได ไม่ใช่เป็นเพียงประติมากรรมที่ไร้ชีวิต แต่คือปริศนาธรรมที่คอยย้ำเตือนเราอยู่เสมอว่า บันไดที่เรากำลังก้าวขึ้นไปนั้น เปรียบได้กับมรรคหรือหนทางแห่งการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ แต่ละขั้นที่เราเหยียบย่าง คือการฝึกฝนตนเองให้สูงขึ้น คือการละทิ้งความโลภ โกรธ หลง ไว้เบื้องหลัง พญานาคผู้เป็นราวบันได คือศรัทธาอันมั่นคงที่คอยประคองเราไว้ไม่ให้หวั่นไหว และเป็นดังวิริยะ หรือความเพียรพยายามที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ เช่นพญามุจลินที่อดทนต่อพายุฝนถึง7 วัน 7 คืน เพื่อปกป้องพระพุทธองค์
เรื่องราวของนาคาสถิตที่เราได้เดินทางร่วมกันมาในวันนี้ จึงเป็นมากกว่าตำนานปรัมปราครับ มันคือการเดินทางจากความเชื่อดั้งเดิมในฐานะเทพแห่งสายน้ำ สู่การเป็นผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนาด้วยศรัทธาอันยิ่งใหญ่ และท้ายที่สุดก็ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์หน้าราวบันได เพื่อคอยนำทางและเตือนสติเราทุกคน ว่าบันไดนาคเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางสู่ความรู้แจ้ง และความสูงส่งทางจิตวิญญาณ ซึ่งการเดินทางสู่ความดีงามและความสงบภายในนั้น ต้องอาศัยการก้าวเดิน ก้าวข้ามจากจุดที่เคยอยู่ ไปสู่จุดที่สูงกว่า ดีกว่าเสมอ บันไดคือหนทาง และพญานาคคือผู้พิทักษ์และผู้นำบนหนทางสายนั้น และบางทีการเดินทางที่แท้จริงอาจไม่ได้สิ้นสุดที่ประตูโบสถ์ แต่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางเข้าสู่ภายในจิตใจของเราเองก็เป็นได้
ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันจนถึงนาทีนี้ กลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเสียงนำทาง Soul Voice Podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ